ตัวนี้จะเป็นของผู้ใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นของเด็กนะคะ ใช้ได้กับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไปนะคะ ส่วนสำคัญนะคะก็จะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายแดงนะคะ แล้วก็สารสกัดจากคาราจิโนสนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะช่วยดักจับเชื้อไวรัสได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลองมาดูกันดีกว่าว่าสาหร่ายแดงในนี้ช่วยอะไรกันบ้าง สาหร่ายแดงนะคะจะช่วยหยุดยั้งไข้หวัดในระยะแรกนะคะ ลดอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะ ส่วนสารสกัดจากคาราจิโนสนะคะทำหน้าที่ดักจับเชื้อไวรัสได้ดีนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำเกลือนะคะ ช่วยลดสารคัดหลั่งนะคะ ในโพรงจมูกลดอาการน้ำมูกไหลได้ด้วยนะคะ ใครบ้างคะที่สมควรใช้อันนี้นะคะ คนที่เป็นหวัดบ่อยนะคะ หรือคนที่เป็นหวัดแล้วกำลังจะเริ่มเป็นนะคะ ก็ช่วยได้นะคะ จะช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่โพรงจมูกนะคะ ป้องกันจมูกแห้งนะคะ ทำหน้าที่เป็นฟิล์มเคลือบเยื่อโพรงจมูกนะคะ แล้วก็ดักจับเชื้อไวรัสได้ดีนะคะ แล้วไม่ต้องกลัวนะคะว่าตัวนี้จะใช้เกินเจ็ดวันจะทำให้เยื่อบุโพรงจมูกบางลงนะคะ สามารถใช้ติดต่อกันได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการ rebound การ rebound ก็คือการกลับมาเป็นซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นหนักกว่าเดิมนะคะ อันนี้ปลอดภัยค่ะ วิธีการใช้นะคะ ก็พ่นเข้าไปในโพรงจมูกนะคะ ครั้งละ หนึ่งถึงสอง พัฟนะคะ ทั้งสองข้าง วันละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ จะช่วยในเรื่องของการคัดจมูกน้ำมูกไหลได้นะคะ